ดีมอรีวิววันนี้เป็นเคสที่น่าสนใจและน่าติดตามมากๆเลยนะคะ เพราะคนไข้เพิ่งเข้ามา follow up จมูกตรวจติดตามกับคุณหมอหมาดๆเลย เคสนี้ชื่อคุณพิมพ์ค่ะ คุณพิมพ์เป็นคนที่หน้าตาน่ารักอยู่แล้ว เพียงแค่ว่าจมูกเนี่ยอาจจะขาดมิติไปนะคะ โดยเฉพาะช่วงบริเวณปลายจมูกนะคะ และช่วงสันจมูกนะคะ ก็มิติเนี่ยจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ จึงมาปรึกษาเสริมจมูก แล้วก็ใช้กระดูกอ่อนหลังหูรองปลายกับคุณหมอตุ๊กค่ะ ว้าว และนี่ก็คือหลังทำค่ะทุกคน จะบอกว่าเคสนี้ทำจมูกไปแล้วเนียนมากๆ ดูไม่ออกเลยค่ะ อีกทั้งถ้ามีมิติแล้วก็ได้ลุคหวานอินเตอร์ขึ้นด้วยนะคะ เมื่อสักครู่อาจจะยังดูภาพก่อนทำกันไม่ทัน เดี๋ยวเรามาดูภาพเทียบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ และนี่ก็คือภาพเทียบหน้าตรงค่ะ จะสังเกตได้ว่าสวยขึ้นมากๆเลยคุณพิมพ์ของเรานะคะ เดี๋ยวมาดูมิติด้านข้างกันค่ะ จากสันและปลายที่ขาดไปนะคะ หลังทำก็คือโอ้โห สันและปลายพุ่งมาเลย แต่พุ่งแบบเนียนๆนะคะ จะบอกว่าเสน่ห์การทำจมูกของที่นี่ก็คือทำไปแล้วแต่โดนคนทักว่าสวยขึ้นนะ แต่ไม่รู้ว่าไปทำอะไรมา อันนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้การดีไซน์เลยนะคะ